ครับผม
อาชีพเท่าไหร่ครับผม
น่าจะ100,000ครับ
โอ้โห
เป็นไงน้องเกมบนเวที
ก็ เหนื่อยนะครับว่า เดินตามเขาครับ ครับผม
ความยากความง่ายมันต่างกับไฟต์ที่แล้วไงครับน้อง
ก็ ผมว่าเหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิม
แต่ว่าครับไฟต์นี้จะมาดีกว่าหน่อยครับไฟต์ก่อนเลยครับ
เห็นคู่ชกเราบอกว่า เขาเคยแพ้มาแต่ว่าให้เขาต่อน้ำหนักตรงนี้เขาก็ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่
อันนี้ไอ้น้ำหนักเนี่ยผมไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้นี่ว่าเขาต่อให้ผมครับ ใช่ครับคือน้ำหนักผมไม่รู้
เราคนจัดนะ
เพราะว่า ครับผมน้ำหนัก
น้ำหนักก็ได้
ค่อยก็ใช่ครับเท่ากันได้ครับ
น้ำหนักก็ได้ตามนี่ความคิดเรา
ครับผม
เกมบนเวทีแล้วหมดยกสี่พี่เลี้ยงที่มุมว่าไงบ้างครับราคามันวิ่ง
ก็ ให้เดินให้เดินไปอีกครับเพราะว่าถ้าถอยเดี๋ยวมันจะนี่ครับ
ให้เดินไปอีก เรารู้ไหมว่าเรากลับมาได้เปรียบ
รู้ครับยกสี่ครับ
และหมดยกสามเรารู้ไหมว่าเราได้เสียเปรียบอยู่หลายช่วงตัวเลย
ยังเสียเปรียบอยู่ครับคิดว่ายังแพ้เขาเยอะครับ พอมาได้ยกสี่ครับ
วันนี้เราคิดว่าเราชนะลูกไหน
ก็ลูกเดินครับเดินมาทอ
เดิน เดินมีต่อยด้วยนี่
ครับมีต่อยด้วยครับ
เคยเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นทีม
ก็กรุงเทพครับ
โอ
เป็นค้รูสอนด้วย
ครับผม
ซ้อมที่ไหนวันนี้
โรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ
ที่ไหน99
พักอยู่โรงเรียนกีฬากรุงเทพ
อ๋อแต่ซ้อมที่เจ็ด99 โอ้พอว่าเนาะ
ครับผม
วิ่งวิ่งประจำ
เออ ครับผมโอ้ได้เงินมากี่เท่าไหร่นี่
100,000ครับ
โอ้โห100,000
ครับผม
อ่ะ100,000เอาไปทำอะไรครับนี่
ก็ เก็บครับ
เออเอา
เก็บไปให้พ่อแม่ครับ
เคยได้เยอะกว่านี้ไหมน้อง
ไม่เคยเลยครับนี่ครับนานแล้วหลายไฟต์แล้วเพราะว่า
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้100,000 บาท
ชนะตลอดแต่ก็ไม่เคยได้เลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเอามีอะไรกับคนไทยบ้างเอา
ก็ฝาก ขอบคุณแฟนคลับ FC หนุ่มสุรินทร์ครับวันนี้ก็เอาชัยชนะให้ได้แล้วครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับ